ไฮยะ ไฮยะ
เย้
โอเคนะครับสลามอะลัยกุมสวัสดีครับพบกับ
<laughs> ดีค่ะพบกับรายการของเราดีน่าบล็อกนะคะทุกค
ดีน่าบล็อกนะครับผ มเย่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 ครับวันนี้เราทั้งสองคนนะครับได้มา
น
มามาที่ไหนตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่จังหวัดปัตตานีนะคะอ่า
ครับผมที่จังหวัดปัตตานีนะครับซึ่งในวันนี้เราทั้งสองคนนะครับได้มาอ่าเพื่อที่จะมาชิม
ขน
ซาลาเปา
อ่าซาลาเปานะคะที่ขึ้นชื่อนะคะ
อืม
เห็นว่าซาลาเปาร้านนี้นะคะ เป็นซาลาเปาเจ้าเก่านะคะ
นะครับก็เดี๋ยวเห็นว่าเป็นซาลาเปาที่แบบว่ามีรสชาติที่แปลกใหม่เนาะ
ใช่ค่ะ แตกต่างจากซาลาเปาที่มีวางขายตามร้านทั่วไปนะคะ
อ่า ใช่ปกติแล้วคือเราเราเราจะเห็นว่าซาลาเปานั้นทำมาจากอะไรนะ
สังขยาเอ่ยถั่วแดงเอ่ยนะคะอ่า
สังขยาเอ้ยถั่วแดงเนาะอืมแต่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นซาลาเปาที่ทำมาจาก
ผล
ผลไม้
ไม้
นั่นเองครับโอ้โหนะครับภาษาอังกฤษเขาจะว่าฟรุตตี้เขาเรียกว่าซาลาเปาฟรุตตี้ใช่ไหม
ฟรุตตี้นะคะใช่ค่ะ
อืมซาลาเปาฟรุตตี้นะครับนั้นจะเป็นยังไง จะอร่อยยังไงไหมเขาขายที่ไหนไหมเอ้ยเขาเขาเขาขายที่ไหนไหมเขาขายที่ไหนนะเออเดี๋ยวเราไปกันเลยไป เอ๊ตอนนี้เราก็ได้ถึงสถานที่แล้วนะครับผม
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านนะคะซาลาเปาฟรุตตี้นะคะ
อ่า
ที่เราได้พูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะคะท่านผู้ชม
ใช่แล้วนะครับผมท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับผมอ่ามาครับ
โอเคนะคะ
ครับ
แล้วก็เรานะคะก็ได้มาเจอกับแม่ค้าขายซาลาเปาฟรุตตี้นะคะ
แม่ค้าของเรานะครับผม
ไหนดูหน้าแม่ค้าหน่อยค่ะ
นี่นะครับแม่ค้าของเรานะครับ
ยังสาวสวยอยู่เลยนะคะอ่า
ครับผมครับก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์นะ
เดี๋ยวเชิญแม่ค้านะคะ ไปนั่งคุยกับเรานะคะที่โต๊ะ
ค่ะเชิญทางนี้
ได้เลยค่
โอเคนะครั
ค่ะ
ะ
บ ครับผมนะครับอ่าตอนนี้เราก็อยู่กับแม่ค้าของเราผมกันเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์กันนะครับเห็นว่าเป็นซาลาเปาที่แสนอร่อยนะครับใน
อร่อยสุดในปัตตานีนะคะอ่า
ปัตตานีของเรานะครับผมอ่าเดี๋ยวเราก็จะมาสัมภาษณ์กันนะครับเอ๊ะไม่ทราบว่าร้านของท่านทั้งสามท่านเนี่ยเปิดเวลาไหน
เปิดช่วงเวลาไหนบ้างคะอ่า
อ่าใช่ครับ
อ่าร้านเราก็จะเปิดในช่วงเช้านะคะอืม
อืม
แล้วก็จะช่วงเช้าช่วงบ่ายก็จะเป็นออเดอร์ตามในเฟซอะไรแบบนี้ค่ะ
อ่า
อ๋อช่วงเช้าก็จะเป็นเกี่ยวกับอ่า
หน้าร้านเลยค่ะ
หน้าหน้าร้านเลย
หน้าร้านนะคะ ส่วนช่วงบ่ายก็คือว่าจะมีการโทรสั่งออนไลน์ก็ได้
ใช่ค่ะ
โทรสั่งออนไลน์ก็
นะคะอย่างเช่น
ใช่ค่ะ
จะมี
Facebook ไลน์ ไอจี
อ่
อ่
นะคะอ่
า
ามีมีแบบอ่า
า
foodpanda ไหม foodpanda
มี
มี
มีนะ
มีใช่
ค่ะ
ครับโอ้รวดเร็วทันใจเนาะ
ไหมคะ สุดยอดค่ะ สุดยอด
ค่ะ
แล้ว
เอ่อ
รอแค่ยี่สิบห้านาทีก็
ก็ อ่า
แล้วส่วนส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอ่าบุคคลใดที่มาอ่าอุดหนุนพวกเรา
ที่มาอุดหนุนที่มาซื้อซาลาเปาอะค่ะ
ก็จะเป็น
คนทั่วไปวัยทำงานและก็นักศึกษาเป็นส่วนมากค่ะ
นักศึกษาเป็นส่วนมากนะครับผมโอ
แล้วส่วนมากเนี่ยลูกค้าเนี่ยซื้อรสอะไรมากที่สุดคะของร้านก็ถือว่าแบบเป็น
้
signature ของร้านนะคะ
อืมใช่
ก็จะเป็นรสมะม่วงกับรสสับปะรดค่ะ
ว้า
อ๋อเป็นเป็นผลไม้
ว เป็นผลไม้ฟรุตตี้ด้วย
โอ้นี่แหละที่เรากำลังตามหาอยู่ตอนนี้นะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะ
อืม
ไส้แบบนี้คือหายากเพราะปกติก็จะมีไส้สังขยาไส้ไก่สับหมูสับอะไรประมาณนี้นะคะ
ใช่ อืม ครับแต่ว่าวันนี้เป็นผลไม้เฉยเลยนะฮะเอา
หน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแบบลุยกันเลยค่ะ
ครับผมอ่าจากการที่เราได้ไปสัมภาษณ์นะครับทางแม่ค้าแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีทำใช่
ใช่ วิธีการทำนะคะว่า
นะ
วิธีการทำของซาลาเปาเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะอ่าฮะ
อื มนั่นแหละครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจะเป็นยังไงเออไปเลยไป
ค่ะเรามาดูขั้นตอนการทำซาลาเปาฟรุตตี้กันค่ะ ทั้งหมดมีสองส่วนด้วยกันส่วนแรกก็คือแป้งซาลาเปาส่วนที่สองก็เป็นไส้ซาลาเปาค่ะ มาดูขั้นตอนการทำแป้งซาลาเปากันเลยค่ะ ส่วนผสมการทำแป้งซาลาเปานะคะ มีสองส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คือจะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ น้ำสะอาด น้ำตาลทราย และยีสต์ ส่วนที่สองก็คือมีแป้งอเนกประสงค์ น้ำตาลทราย ผงฟู น้ำ น้ำมันมะกอก เกลือ และเนยขาวค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เราเอาน้ำตาลทรายเทลงในน้ำสะอาดค่ะ แล้วก็กวนให้ละลายสักนิดนะคะ จากนั้นใส่ยีสต์ลงไปค่ะ แล้วก็พักไว้ สิบ นาทีค่ะ จากนั้นนะคะนำแป้งอเนกประสงค์เทลงในถาดผสมได้เลยค่ะ ก่อนที่จะเทนะคะ เราต้องร่อนแป้งก่อนนะคะดังนั้นก็ทำเป็นรูตรงกลางค่ะ เพื่อที่จะเทน้ำที่ผสมกับยีสต์เมื่อสักครู่นะคะ ลงไป ค่ะ เมื่อเราพักน้ำที่ผสมยีสต์ไว้ สิบ นาทีนะคะ ยีสต์ก็จะทำงานก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะเทลงในส่วนผสมแป้งของเราเลยค่ะ ค่ะ เมื่อยีสต์พักยีสต์ไว้ สิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็สามารถเทลงในแป้งผสมของเราได้เลยค่ะ ค่อยๆเทลงไปนะคะ จากนั้นก็กวนให้เข้ากัน เมื่อเราผสมเป็นก้อนเดียวกันแบบนี้นะคะ พอให้หยาบๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เราพักไว้ หนึ่งชั่วโมงนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราพักแป้งไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็แป้งของเราก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ เวลาจิ้มแล้วมันจะนุ่มแบบนี้ค่ะ แล้วก็เราเอาส่วนผสมของแป้งที่สองนะคะ มาผสมในแป้งที่ขึ้นฟูนี้นะคะ โดยการใส่แป้งลงไปค่ะ เทลงไปได้เลยค่ะ แป้งของเราร่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เอาน้ำตาลเทลงไปเลยค่ะ แล้วก็เอาผงฟูค่ะ น้ำสะอาด เทเกลือลงไปเล็กน้อย น้ำมันมะกอก อ่า เทลงไปนะคะ แล้วก็จากนั้นสุดท้ายก็คือเนยขาวค่ะ จากนั้นนะคะ เรานวดให้เข้ากัน ให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ขั้นตอนการนวดแป้งนะคะ เราก็จะโรยแป้งนวลตรงนี้เพื่อไม่ให้ติดนะคะ ค่ะ เราก็นวดแป้งให้เข้ากันเลยนะคะ เมื่อเรานวดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ปั้นให้เป็นกลมแบบนี้นะคะ แล้วก็เราพักอีก ยี่สิบ นาทีค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูส่วนผสมการทำไส้ซาลาเปาของเรานะคะ จะเป็นไส้ผลไม้มีส่วนผสมดังนี้ค่ะ น้ำสะอาด ผงวุ้น สับปะรดนะคะ แล้วก็มะม่วงค่ะ เรามาดูขั้นตอนการทำวุ้นกันเลยค่ะ เมื่อเราใส่ผงวุ้นในน้ำนะคะ เรามาตั้งไฟให้เดือด แล้วก็เราคนกันให้ให้เข้ากันค่ะ เมื่อน้ำวุ้นของเราเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเทลงในผลไม้ของเราเลยค่ะ แล้วก็รอให้เขาเซ็ตตัวนะคะ เมื่อเราพักแป้งมาสักครู่ ยี่สิบ นาทีนะคะ เราสามารถนำแป้งมาใส่ไส้ได้เลยนะคะ อ่า นำแป้งนะคะ แล้วก็มา มาบีบแป้งนะคะ ให้มันบานออกไปแล้วก็สำหรับจะใส่ไส้นะคะ ต่อไปนั่นคือใส่ไส้ผลไม้ของเรานะคะ ไส้มะม่วง อ่า ใส่ลงไป จากนั้นก็ห่อไส้ได้เลยค่ะ อ่า ห่อให้ปิดนะคะ ห่อไปเรื่อยๆ อ่า แล้วก็จะออกมาลูกสวยแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็นำกระดาษรองนะคะ มารองได้เลยค่ะ อ่า จะสวยแบบนี้ค่ะ ค่ะ เมื่อเราตั้งหม้อของเรานะคะ น้ำเดือดพอดีแล้วก็เราสามารถตั้ง ขนมของเราได้นะคะ ซาลาเปาของเราลงไปได้เลยค่ะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นหน้าตาซาลาเปาที่สุกแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเอ่อไส้ สับปะรดนะคะ ส่วนถัดไปนะคะจะเป็นไส้มะม่วงนะคะ โอเคนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าตานะคะที่สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะผ่านะคะว่าไส้ข้างในเนี่ยจะมีหน้าตาเป็นยังไง นี่นะคะ ค่อยๆนะคะ อันนี้จะเป็นไส้มะม่วงนะคะ มาไส้ที่สองกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นไส้สับปะรดนะคะ โอเคนะคะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับ
ผู้ผลิตซาลาเปานะครับผลไม้นะครับอ่า
ใช่ค่ะ
นะครับผมทั้งสองท่านนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาสอบถามนะครับ เกี่ยวกับวิธีการทำยังไงกันบ้างนะครับซึ่งก่อนอื่นเราก็อยากรู้ว่าที่มาที่ไปทำไมถึงได้มาเป็นซาลาเปาผลไม้มันยังไงกันแน่นะ
อ่า อ่า แรงผลักดันมาจากไหนอะไรยังไงนะคะ
ใช่ใช่
ไปฟังกันเลยค่ะ
อ่า ครับผม
โอเคนะว่าที่มาที่ไปในการเริ่มต้นในส่วนของซาลาเปานะครับ คือในตอนช่วงแรกนั้นเรา ทางกลุ่มของเราได้ทำซาลาเปานั้นเป็นในท้องถิ่นก่อนอาจจะเป็นไส้ธรรมดาปกติไส้ถั่วดำไส้ ไส้ถั่วเหลืองไส้ไก่อ่าไส้ไก่ไส้กุ้งนะครับแต่ว่าพอพอเราเริ่มเจาะตลาดมากขึ้นเราค้นหากลุ่มบริโภคกลุ่มเป้าหมายเราก็เริ่มว่าในในปัจจุบันสุสุขภาพนั้นสำคัญที่สุดนะครับเราเลยได้เริ่มประยุกต์ใช้ผลไม้จากท้องถิ่นของเราที่หาได้ไม่ว่าจะเป็นสับปะรดก็ดีหรือว่ามะม่วงก็ดี
ไก่
อืม
เราได้ปรับเปลี่ยนแล้วก็แปรรูปมาเป็นในผลิตภัณฑ์แช่แข็งแล้วก็มาร่วมกัน
ค่ะ
ทำเป็นไส้ซาลาเปาอีกไส้หนึ่งเป็นอีกช่องทางหนึ่งสำหรับบุคคลที่รักสุขภาพ
อ่า
โดยโดยทางปกติแล้วเราจะตั้งซาลาเปาไว้ที่ร้านของเราอยู่แล้วนะครับ
อืม
แต่ว่าเราเรามีการขยายฐานการตลาดมากขึ้นเราอาจจะส่งไปส่งไปในส่วนของร้านน้ำชาต่างๆในช่วงเช้า
อ่า
ส่วนใหญ่ที่เราไปสำรวจทางแบบทีมงานของเราโรงงานของเราเนี่ยลงไปสำรวจจริงเนี่ยก็คือเขาส่วนใหญ่จะพบว่ากลุ่มเป้าหมายของเราจะซื้อทานมาตอนเมื่อตอนเช้าเพื่อเป็นอาหารเช้าเป็นตัวเลย
ค่ะ อ่า
อืม
อ่า
อืมนะครับ
แล้วก็เลยทำให้พวกเราเนี่ยมี แรงบันดาลใจที่จะทำปรับสูตรทำเป็น
อ่า
ผลิตภัณฑ์ใหม่ของร้านเราเลยค่ะ
โอ้ถือว่ามีวิวัฒนาการนะมี
โอเค ใช่
ใช่
พัฒนาการจาก
ค่ะใช
ค่ะ
ที่เป็นไส้แบบนั้นนะ
่ ไส้ไส้สังขยา
ไส้
ใช่
ไส้ไก่
ไส้
ปกติ
ก็เปลี่ยนมาเป็นไส้
ใช่
ผล
ไส้ผล
แบบผลไม
ไม้
ไม้
ผลไม
อ่
อ่า
้
้
า
สามารถทำให้อะไรนะมัน ส่งผลดีต่อสุขภาพ
มีคุณค่าทาง
ใช่ค่ะใช่
ด้วย
โภชนาการด้วย
ใช่
อื
แล้วก็
นะครับ
ม
อีกอย่างก็คือ อิทธิพลของผู้ซื้อเนี่ยที่เราถามไปทั่วไปก็คือ
เขา
มันเกิดจากตัวตัวบุคคลเอง
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่เออชอบกินแบบนี้ก็อยากกินแบบนี้เห็นบางบางคนก็มีส่วนส่วนน้อยนะคะ
อืม
ที่แบบว่าเห็นเพื่อนกินแล้วก็เอออยากกินตามก็มีบ้างแบบนี้
เอออยากกินตามก็มี
ใช่ใช่ค่ะ
จากการสำรวจแล้วก็เลยทำให้อร่อยไปเลย ให้ได้กินทุกคน
อืม
อืมโอเคครับ
โอ้
สุดยอดมากๆเลยนะคะกิจการซาลาเปาฟรุตตี้อันนี้นะคะอืม
ครับ ครับ ก็ถือว่าไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะน่าอุดหนุนนะคะใช่
ก็มีมีการขายออนไลน์ไหมครับเออ
พื้นที่ ใช่ค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้ก็คือเอ่อสมัยนี้เราก็ไม่ควรที่จะลืมโซเชียลของเราใช่ไหมคะก็คือ
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
มีโพสต์ตาม Facebook นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราไปสำรวจมาเขา request มาว่าถ้าเรามีโปรโมชั่นดีๆเนี่ยซาลาเปาของเรานั้นก็จะขายดีขึ้นเราก็เลยตั้งมาประมาณ หนึ่ง เดือนเนี่ยเราก็เอ่อสิ้นสุดในเอ่อสิ้นเดือนเนี่ยเราจะมีโปรโมชั่นใครสั่ง ห้า คนแรกเนี่ยเราก็จะให้ฟรีจะให้โปรโมชั่นยังไงก็ต้องติดตามกันในเพจดู
โอเคนะครับผม
โอเคค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้อง
ครับขอบคุณ
ขอขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ครับ
คะ
ครับผมอ่าครับผม
ค่ะ โอเคนะคะ
โอเคครับผมอ่าครับก็เสร็จสิ้นภารกิจของเราในวันนี้นะครับผมเราไป
ไปตะลุยซาลาเปาฟรุตตี้วันนี้นะคะ
ฟรุตตี้ ครับผมก็ถือว่ารสชาติอร่อยดีนะครับ
อร่อยมากคือใช้แบบใช้ใช้ได้เลยอ่ะ
ใช่แล้วแล้วก็ อืมเป็นอะไรที่แปลกใหม่นะครับอ่าใครที่แบบอยากจะกินนะครับก็สามารถที่จะไปติดตามได้นะครับไปซื้อได้นะครับตามร้านนะครับแล้วก็มีซื้อออนไลน์ด้วยนะทางเพจนี่มีมีนะครับมีแล้วก็ให้เรานั้นอ่าไปติดตามนะครับแล้วก็สั่งได้นะครับทางเพจนะครับซาลาเปาฟรุตตี้นะครับผมครับก็สำหรับวันนี้นะครับเราทั้งสองคนนะครับดีน่า
ใช่ค่ะ ทางเพจ มีค่ะมีค่ะ ค่ะ ดีนะบลา
นะครับผมเจอกันนะครับ อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับชิมกันแล้วนะครับผมอ่ะกินกันเลย
บ๊ายบาย เอ๊ะนะนะ
อร่อย